โอ้ย อีสัตว์ โอ้ยอีเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาอีสัตว์ ปล่อยปล่อยไปข้างหน้าไปเอาไปไปอีเหี้ยเอาไปเปิดไปน้ำน้ำวิ่งเอาน้ำหน่อยไปเอา เอาน้ำมานี่มา มานี่อีสัตว์เอาน้ำดิวิ่งเลยอีสัตว์มานี่อีเหี้ย มามานี่เอาน้ำมานี่มานี่อีเหี้ยมา มานี่ อีเวน มานี่ มาอีสัตว์เอาเปิดเอามา มานี่ มา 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 มานี่มา มา มา เออ เอาน้ำไปเปิดมานี่เอออีสัตว์โอ้ยอีเหี้ยเอามา ออกอย่างไอ้สัตว์ เออเออโอ้ยเหี้ยมานี่โอ้ โอ้ยเอาโอ้ โอ้อีสัตว์ โอ้โอ้ ว่าเริ่มร้อนอ่ะมาถือนี่มานี่มานี่ไอ้ปลามานี่มารถ โอ้ยอีสัตว์เออเอาเออเนี่ยรถไปเอออีเหี้ยเออเอออีเหี้ยโอ้ โอ้อีสัตว์ โอ้ โอ้อีเหี้ยโอ้อีสัตว์เอาเอามึงเอา แหมอีเหี้ย เอา อืมมัน เออโอ้ยอีสัตว์ ไปอุ้มลงบ่อปลาครับอีเหี้ย อีเหี้ย เฮ้ย เออเออเอานี่ตัวมั่งตัวมั่งไอ้ปราบตัวเออเออตัวตัวตัว ตัวตัวเออตัว เออให้มันเล่นน้ำไปก่อนเออให้มันดิ้นแฉะอย่างเงี้ยเออ ให้มันดิ้นไป เออเออเออ อีสัตว์ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวลื่นไปสัตว์ เออ เออไอ้เหี้ย อ่ะ โอ้ตกใจ อีเหี้ย อีสัตว์ โอเคโล่ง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 อีสัตว์โล่ง โล่งโล่งไอ้เหี้ยโล่ง โล่งโล่งไอ้เหี้ยโล่ง ไอ้สัตว์เขาหาโดนัทให้กูแดกไอ้เหี้ย